น้ำส้มเท้งทิมทอนช่อไอ้ข่าวเนี้ยมึงจริงไหมถามหน่อย ถามจริงมันจริงไหมไอ้ที่บอกว่าไอ้ฮุนเนี่ย มันสนับสนุนพรรคเองอะให้มันเป็นรัฐบาล มิน่าล่ะถึงปกป้องกันจังเลยนะ จริงไหมจริงไหมอย่าโกหก ถ้ามึงโกหกนี่กูขอแช่งให้แม่ง ชิบหายเลยนะ จริงไหมไอ้ที่ปั่นวาทกรรมทำทุกอย่างเนี่ย เพื่อการเนี้ย ทำไมไอ้ฮุนมาพูดแบบนี้พูดเดียวกันเปล่า โอ้โหมิน่าปกป้องกันอยู่ได้ทหารตายแม่งไม่รู้กี่ศพพวกมึงก็ยังมาด่าทหาร มึงนี่โดยเฉพาะช่อเนี่ยนี่บอกว่าเอาแผนการรบออกมาเนี่ยเอาแผนการรบออกมาให้ดูดิกลางมาดูดิอ๋อมึงจะเอาไปฟ้องไอ้เหม็นใช่ไหมเนี่ย จริงหรือเปล่าอย่าให้รู้นะรู้นี่แช่งถึงพ่อถึงแม่เลยนะ ประเทศชาติกำลังมีภัยมึงมาด่าทหารมึงมาขออะไรขอดูแผนการรบมึงใช่สื่อหรือเปล่าถามหน่อยตอบด้วยตอบด่วนไอ้ด้อมต่างๆเนี่ยมึงอย่าเอาไอโอมาคอมเมนต์มึงเอาตัวจริงมาคอมเมนต์
ไม่ใช่ IO นะคะ มีตัวตนจริง ดังนั้นขออนุญาตตอบ ถ้าอยากรู้ว่าข่าวนี้จริงไหม วิธีที่ง่ายกว่าการเอามาโพสต์บิดเบือนให้คนเข้าใจผิดเนี่ยก็คือเอาข่าวทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไป search ใน Google ถ้าข่าวนี้มีมูลความจริงยังไงก็ต้องเจอ เพราะฮุนเซนพูดขนาดนี้สำนักข่าวต้องเอาไปลงทุกสำนักอยู่แล้ว ถ้าเอาไป search จริง ๆ จะรู้ว่าฮุนเซนเนี่ยเกลียดพรรคก้าวไกลเกลียดพรรคประชาชนมาก เหมือนคุณพี่เลยค่ะ คุณรู้ไหมว่าตอนที่พิธาแพ้โหวตนายกฮุนเซนแสดงท่าทีดีใจมาก เพราะเขารู้ว่าถ้าองคาพยพสีส้มเข้ามาเป็นรัฐบาล สแกมเมอร์ฝั่งกัมพูชาจะอยู่ไม่ได้ตั้งแต่วันแรกที่พรรคก้าวไกลสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ฮุนเซนดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ต้องออกมาโพสต์เยาะเย้ยที่พิธาไม่สามารถเป็นนายกได้ จริง ๆ คุณพี่ท่านนี้ก็แนวคิดคล้ายๆกับฮุนเซนเหมือนกันนะเอาจริงๆนะ ไม่ต้องไป search ข่าวไม่ต้องไปตามหาความจริงที่ไหนเลย รูปที่ตัดแปะแค่รูปแล้วก็ตัวหนังสือแบบนี้ที่ไม่มีแหล่งที่มา คุณเชื่อเข้าไปได้ยังไง ถ้าอ่านข้อความแบบนี้แล้วหลงเชื่อ วันหนึ่งท่านต้องระวังดีๆนะคะ เพราะมันอาจจะมีข้อความประเภทเดียวกันเนี่ย ที่บอกว่ารับประทานอุจจาระแล้วจะฉลาด ดังนั้นท่านต้องระวังให้มากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ดูเหมือนว่าจะไม่มี media literacy เลยดิฉันเป็นห่วงมากจริงๆ
มิน่าล่ะถึงปกป้องกันจังเลยนะ
ใครปกป้องขอดูหลักฐานหน่อยถามว่าพรรคการเมืองไหนที่ออกมาพูดเรื่องสแกมเมอร์ฝั่งกัมพูชามากที่สุดย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วยังไม่มีใครรู้จักเบนสมิธเลย แล้วรังสิมันต์โรมเป็นคนแรกที่พูดชื่อนี้ในสภา ตอนนั้นเนี่ยยังโดนฝั่งอนุรักษ์นิยมว่าด้วยซ้ำว่า fake news หรือเปล่า กล่าวหาเขาหรือเปล่า ทุกวันนี้ต้องออกมาชี้แจงกันให้วุ่นวายไปหมดเลย ว่ารูปคู่ที่ถ่ายกับเบนสมิธเนี่ยไม่ได้สนิท วิโรจน์ ลักขณาอดิศรอภิปรายในสภาว่าประเทศไทยกำลังจะถูกทุนเทายึด มีความพยายามของแก๊งสแกมเมอร์ที่จะมาฟอกเงินผ่านตลาดทุนไทย ตัวอย่างคือหุ้นบางจากที่กำลังจะถูกฮุบ แต่ทีมประกันสังคมก้าวหน้าขวางไว้ ไอการซื้อนี้เลยไม่เกิดขึ้น พี่ดูข่าวช่องไหน
ทหารตายแม่งไม่รู้กี่ศพ พวกมึงก็ยังมาด่าทหาร
ขอนิดนึงครับ
ครับ
พลทหารเรามีพลทหารที่พลีชีพสูญเสียอวัยวะบาดเจ็บไปเป็นจำนวนมากท่านต้องแก้พระราชบัญญัติองค์การทหารผ่านศึกให้ครอบคลุมทหารพรานพลทหารก็ต้องแก้ครับผมไม่เจอทหารพรานที่สูญเสียดวงตาสูญเสียขาสูญ
ครับ
ฟัง
เสียแขนคำถามคือ
ฟังเนี่ยฟัง
รัฐไม่ใช่จ่ายเงินก้อนแล้วก็จบ นะครับผมว่ารัฐจะต้องมีกระบวนการในการหาอาชีพนะครับผมต้องเรียกร้องไปที่กระทรวงแรงงาน
ครับ
กระทรวงพมด้วยนะครับแล้วก็ภาคเอกชนด้วยซึ่งต้องยอมรับว่าก็กฎหมายก็ระบุใช่ไหมว่า1 ต่อ 100จะต้องจ้างแรงงานผู้พิการผมว่าช่วยกันครับให้เขามีอาชีพณวันนี้เขาสูญเสียแล้วการที่สังคมร่วมกันโอบรับแล้วก็หยิบยื่นอาชีพให้เขาได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีอีกครั้ง
ครับ
ฟัง
ดูแลเขาตลอดชีวิต
ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมจะต้องทำร่วมกันแล้วฝากไปที่รัฐบาลรักษา
แล้วไปบอกว่าคุณช่อบอกให้เปิดแผนการรบขอโทษทีนะคนทั้งประเทศเขารู้กันแล้วว่าเป็น fake news คุณพี่รู้หรือยังจนคนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เนี่ยคุณช่อเขาไปฟ้องแล้วค่ะเอาจริงๆวิธีการแบบนี้ไม่เรียกว่าตั้งคำถามนะคะเรียกว่าตั้งใจปล่อย fake news คุณพี่บอกว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงขอให้พวกเราชิบหายมีอันเป็นไปก็ขอยืนยันเลยว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงไม่เป็นไรเนาะชี้แจงกันไปแต่ดิฉันกลัวเหลือเกินว่าคนที่หลงเชื่อ fake news ง่ายขนาดนี้ คุณพี่ต้องระวังตัวนะคะไม่ใช่แค่ตัวคุณพี่เองคุณพ่อคุณแม่บุพการีที่อยู่ที่บ้าน ระวังสแกมเมอร์กัมพูชา มันจะหลอกเอาจนหมดตัวก็ต้องขอนะคะให้พระสยามเทวาธิราชเนี่ยปกป้องคุณพี่แล้วก็ครอบครัวคุณพี่ท่านนี้ด้วยและสำหรับทุกคนทุกท่านนะคะที่เจอ fake news แบบนี้อีกสิ่งที่ทุกท่านทำได้คือกด report ค่ะ report ทั้งโพสต์แล้วก็ report account